พามาชม Toyota Yaris Cross รถใหม่ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ ตัวท็อปรุ่น Premium Luxury สีขาวหลังคาดำ พร้อมหลังคา panoramic sunroof กระจังหน้าสีดำเงา พร้อมตกแต่งด้วยขอบเงินเมทัลลิก ไฟหน้าและไฟตัดหมอก แอล อี ดี พร้อมไฟ Follow Me Home และเซ็นเซอร์กะระยะรอบคัน ล้อแม็ก two-tone ปัดเงาขนาด สิบแปด นิ้ว กระจกมองข้างพร้อมกล้องรอบคัน และไฟ Welcome Lamp เสาอากาศแบบครีบฉลาม ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเตะเปิดแบบ Kick Activate ห้องสัมภาระกว้างขวาง สามารถแยกสัดส่วนเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งพื้นที่ และช่องกั้นสัมภาระด้านท้าย เบาะพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ โลโก้สัญลักษณ์ไฮบริดแบบใหม่ เบาะหนัง two-tone สีเทาดำ หลังคาแบบ panoramic พร้อมม่านปรับไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold หน้าจอขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ไร้สาย แอร์อัตโนมัติ พร้อมกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาพร้อมกับที่ชาร์จแบบไร้สาย มีแอร์ด้านหลังเพื่อความสะดวกสบาย กล้องบันทึกภาพด้านหน้าและด้านหลัง ไฟ Ambient Light ทั้งหมด สิบสี่ สี ถ้าใครสนใจชมรถสามารถมาดูตัวจริงได้ที่ K.Motors ทุกสาขานะคะ